กิตติศัพท์ ของประสิทธิภาพในการดูแลผู้ที่ติดเชื้อ ด้วยเซลล์ทีพิฆาต ทำให้พันธมิตรจากประเทศจีนของเรา ต้องการที่จะนำผลิตภัณฑ์ ที่สร้างภูมิคุ้มกัน ด้วยสารสกัดจากพืชกินได้นี้ ไปช่วยผู้ป่วยช่วยคณะแพทย์ ที่เดินทางไปช่วยผู้ป่วย ที่ติดเชื้อไวรัส ติดโรคระบาดที่เมืองอู่ฮั่น เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการติดเชื้อ 3 เดือนที่เมืองอู่ฮั่น หลังจาก ทำงานเสร็จแล้ว เขากลับมา โดยที่ไม่มีผู้ใดติดเชื้อเลยนะครับ จึงทำให้เกิดความประทับใจ กับพันธมิตรของเราและได้มีการทำการทดสอบต่อไป ในผู้บริโภคในวงกว้าง ก็พบว่าผู้บริโภคทุกรายสามารถแก้ไขโรคภูมิแพ้ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันก็สามารถป้องกันการติดเชื้อ ระบาดอื่นๆได้ด้วย และด้วยความสามารถในการสร้างภูมิคุ้มกันตรงนี้ เขาก็ได้ใช้ นวัตกรรมนี้ ในการดูแล ผู้มีปัญหาจากโรคร้าย เมื่อเป็นโรคร้ายเหล่านี้มันจะทำให้เสียชีวิตเกือบทุกราย จากการทดสอบในอาสาสมัครหรือในกลุ่มผู้ป่วยกว่า 30 คน ก็พบว่าทุกคน มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นหลายๆคนก็กลับมีคุณภาพชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไปจึงทำให้เกิดมีการเซ็นสัญญาระหว่างพันธมิตรจากจีนกับ APCO สั่งซื้อผลิตภัณฑ์จากเราไป เพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการดูแล ผู้มีปัญหาในประเทศจีนทั่วประเทศครับ โดยมีเป้าหมายที่จะให้มีถึงผู้บริโภค 1 ล้านคน และ ภายใน 2 ปีข้างหน้า จะมีการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของเราถึงเดือนละ 3 ตัน และเมื่อถึงจุดนั้น เขาก็จะขอให้เราไปตั้งโรงงานในประเทศจีนและเข้ามาเจรจาขอซื้อหุ้น APCO ในประเทศไทยครับ